ตอนนี้นะครับ ไม่ได้ว่า สวัสดีครับตอนนี้เรา คุณทำอะไรกันครับอยู่เนี่ยครับตอนนี้ผมกำลังทำรายการยุ่งเหยิงครับ นี่ครับนี่คือระบายผ้ายุ่งเหยิงครับสวยอยู่แล้วค่ะ
อ๋อนี่คือถ่ายเจนไปเจนตอนแล้วคุณนะครับ
คุณทำแผลคนนี้นะคะไม่เบื่อเหรอครับไม่เบื่อค่ะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
โอ้ สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับ ตัวมันครับแกก็โดนอยู่
ไหน
นี่ครับ ชื่อว่าอะไรวะนี่ ต่อเลย ครับ ตอนนี้นะครับ
อันนี้ดีกว่า
เรากำลังนี้ขอนะทายพบเลย
มาเต็มหน้าจอเลยอ่ะ
ไม่เคยไม่เขียนทำเจอ จับมือไว้แล้วไปไป ด้วยกัน ไม่มีวันจะบ้าไป ถ้าเราไม่ฝันไป ถ้าเราร่วมใจ ถ้าเราไม่ท้ายไม่เกินมือเรา ไม่รู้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  ไปนะโอ๊ย นี่คือเจ้ากรรมนายเวร การเรียน